เชิญครับ ที่นั่งมาเนี่ยพ่อพิพัฒน์หนุ่มสุดนะครับเนี่ย ครับผม โอเคนะครับวันนี้เราได้รับเกียรติจากคุณพ่อพิพัฒน์นะครับได้มาเป็นประธานในพิธีรดน้ำดำหัวผู้สูงอายุในวันนี้นะครับพร้อมด้วยกับคุณพ่อมาแซนครับปรบมือให้กับผู้สูงอายุทุกท่านนะครับในอาสนวิหารแม่พระประจักษ์ที่เมืองลูนครราชสีมาของเรานะครับเชิญคุณปิศานะครับได้นำนะครับเราจะมีพิธีการประมาณสัก20 นาทีนะครับ
พ่อครับ ช่วงเทศกาลสงกรานต์ จึงเป็นเทศกาลแห่งความรัก ความผูกพัน ความเอื้ออาทรที่เรามีต่อกัน ทั้งระดับครอบครัวสังคม และโดยเฉพาะพี่น้องคริสตชนในเขตวัดของเรา เพื่อให้พวกเราได้มีโอกาสมาอยู่รวมกัน ร่วมใจกันแสดงความกตัญญูกตเวทิตา ต่อบิดามารดา ปู่ย่าตายาย รวมทั้งผู้มีพระคุณต่อเรา และบรรพบุรุษที่ล่วงลับแล้วด้วยการทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้ท่าน เพื่อเป็นการอนุรักษ์ประเพณีอันดีงามนี้ และเพื่อความส่งเสริมชีวิตครอบครัวและกลุ่มงานผู้สูงอายุ จัดงานนี้ขึ้นเพื่อร่วมกันขอพรพระ และส่งน้ำขอพรผู้ใหญ่ พ่อแม่ปู่ย่าตายาย รวมทั้งแสดงความกตัญญูกตเวทิตาต่อบุพการีต่อผู้มีพระคุณ และผู้ที่เคารพนับถือ ขอพรเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ตัวของเราเอง ทั้งยังอนุรักษ์และสืบสานวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามของไทยในเทศกาลสงกรานต์นี้ ก่อนที่เราจะเริ่มพิธีการในวันนี้ขออนุญาตให้ทุกท่านได้รับฟังพระวาจาของพระที่ตรัสถึงผู้สูงอายุ
กราบขอโทษคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายคุณพ่อคุณแม่ผู้มีพระคุณและผู้ที่เคารพรักที่ตลอด1 ปีที่ผ่านมาบางครั้งพวกหนูไม่เคารพเชื่อฟังคำสั่งสอนแสดงท่าทีดูถูกความคิดไม่ช่วยเหลือเมื่อมีโอกาสสร้างความเดือดร้อนและความหนักใจให้กับคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายและทุกๆท่านบ่อยๆในวันนี้เป็นโอกาสดีที่ทางวัดได้จัดพิธีส่งน้ำขอพรผู้สูงอายุพวกหนูขอใช้พิธีส่งน้ำนี้เพื่อเป็นการขอโทษคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายคุณพ่อคุณแม่ผู้มีพระคุณและผู้ที่เคารพรัก คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายคุณพ่อคุณแม่มากขึ้นมากขึ้นทุกวันตลอดไป
ปู่ไม่เคยดุด่าและตีหนู ย่าเป็นครูสอนเรื่องพระไม่แปรผัน ตารักหนูหนูก็รู้อยู่ทุกวัน ยายของฉันรักฉันอย่างที่เป็น พ่ออบรมสั่งสอนให้เป็นคนดี แม่ทำดีเป็นตัวอย่างให้ฉันเห็น ยายตาอดทนกลั้นความลำเค็ญเพื่อให้หนูเป็นคนดีของสังคม ต่อไปนี้พวกหนูจะเชื่อฟัง เป็นคำสั่งจากใจจำพร่ำสอน รักปู่ย่ายายตาไม่แคลนคลอน รักแน่นอนรักพ่อแม่ตลอดไป ด้วยความเคารพอย่างสูงจากลูกๆหลานๆอาสนวิหารแม่พระประจักษ์ที่เมืองลูร์ดค่ะ
ได้ฟังกรจากลูก ครับขอคุณพ่อรดน้ำแม่พระเพื่อจะได้ขอพรเป็นตัวแทนของพวกเรานะครับ ครับโอกาสนี้นะครับ ขอตัวแทนของผู้สูงอายุ ครับคุณป้าวิไลวรรณเรืองสุขพิพัฒน์นะครับได้กล่าวอะไรเล็กๆน้อยๆนะครับ กับ พวกเราลูกหลานของอาสนวิหารนะครับ
ในนามของผู้แทนผู้สูงอายุนะคะ ปีนี้ไม่ทราบทำไมเขาถึงจัดให้เป็นผู้สูงอายุ ทั้งที่อายุเพิ่งจะ17เท่านั้นเอง ในนามผู้สูงอายุขอขอบคุณทุกคนที่ได้มาร่วมพิธีขอพรและสรงน้ำขอพรผู้สูงอายุในวันนี้ เป็นการดีที่พวกเราช่วยกันส่งเสริมและสนับสนุนวัฒนธรรมและประเพณีอันดีงามของชาติให้คงอยู่สืบไป น้ำของจารีตพิธีกรรมในพระศาสนาจักรมีความหมายสำคัญมาก เพราะหมายถึงการชำระล้าง การให้ชีวิตใหม่ ยังหมายถึงศีลล้างบาปที่ชำระเราจากบาปทุกประการ และให้ชีวิตพระแก่เรา ขอให้พวกเราทุกคนจงเปี่ยมด้วยพระพรของพระเป็นเจ้า ให้มีความสุขความเจริญก้าวหน้าในชีวิตพระซื่อสัตย์และมั่นคง ขอให้มีความรักความสามัคคีเป็นหนึ่งเดียวกันในพระคริสตเจ้าตลอดไป ไทยกายแกร่งแข็งดีแข็งแรงดี ลูกจงเชื่อพระวาจาของพระเจ้า ชีวิตเราหมดทุกข์มีสุขสี ให้ลูกหลานประกอบกรรมทำความดี ตามคำที่พระองค์เผยเอ่ยวาจา ขอลูกหลานสืบสานสงกรานต์ไว้ คู่เมืองไทยสืบสานเท่านานหนา ครั้งปู่ทวดสืบทอดตลอดมา และหวังว่าสืบทอดตลอดไป สวัสดีค่ะ
กราบขอบพระคุณคุณป้าวิไลวรรณนะครับ ที่เป็นตัวแทนของผู้สูงอายุที่ได้กล่าวความในใจกับลูกหลานนะครับ ครับสำหรับลำดับถัดไปนะครับ ขอคุณพ่อพิพัฒน์นะครับคล้องมาลัยให้แก่ผู้สูงอายุนะครับ แล้วก็ ให้คุณพ่อเปรียงมอบของขวัญเล็กๆน้อยๆนะครับ จะได้ทันเรื่องเวลา
ใส่หัวเลยใส่หัวเลยคล้องเลยคล้องเลย จะเป็นสิริมงคลนะ เจริญเจริญนะ อายุยืนยืนนะ เออ เข้าเลยนะอายุมาฝันยืนนะ เออ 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 อายุมาฝันยืนนะเจริญเจริญนะ เจริญเลยนะครับอายุมาฝันยืนนะอายุยืนนานนะ เออ อายุยืนนะ ได้ สาวก็เกี่ยวอีกไม่ไหวเกี่ยวอะไรเอาอะไรขนมนะ เออ เออจะได้อายุยืนนะ อายุยืนนะ อายุยืนนะ เออ เออยืนนะ นะนะเดี๋ยวมันจะหลอกอีกนะ อายุยืนนะอายุยืนใจเลยเนี่ยเหรอ นะ ยืนนะครับ อายุยืนนะกันคนนะ นะไม่ได้พูดเลย เอานะ ครับครับยืนนะ เออ ยืนครับ ยืนครับ เออจะมารับให้ ยืนนะ ยืนนะ เออ อายุยืนยืน